ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวลือนะครับ ในส่วนของ Apple Watch Series 7 นะครับ แจ้งมาว่าจะเปิดตัวในช่วงปีหน้า 2022 นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ คือ 44 มิลกับ 40 มิลนะครับ เป็นแบบ Retina ความสว่างเพิ่มขึ้น 20-30% นะครับ จากรุ่น S6 นะครับ ครับ ในส่วนของหน้าจอก็เหมือนเดิมครับ จะติดตลอดเวลานะครับ ในส่วนของชิปนะครับ ใช้ S7 เขาบอกว่าจะแรงกว่า S6 20-30% นะครับ มาพร้อมกับชิป U1 นะครับ เป็น Ultra Wideband นะครับ เป็นแบนด์ไร้สายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ W4 นะครับ ชิปตัวนี้เป็นชิปในส่วนของการสื่อสารไร้สายนะครับแม่นยำยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับเขาบอกว่าเหมือนกับ iPhone 12 เลย เป็นเหลี่ยมเหมือนกับ iPhone 12 เลย และแบตนะครับเขาบอกว่าจะใหญ่ขึ้นอึดขึ้นนะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะ 18 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเห็นสเปคและที่ผ่านมาก็ใช้งานได้ 18 ชั่วโมงนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะได้ถึง 20 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ครับในส่วนของราคานะครับ รุ่นธรรมดานะครับ GPS นะครับ 14,400 บาท รุ่น GPS บวก cellular นะครับ ราคาอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็เพิ่มมาจากราคาเดิมนะครับ ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ ครับในส่วนของสีนะครับที่แจ้งมานะครับ จะมีสีเงิน สีเทา สีทอง สีน้ำเงิน และสีแดงนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีสีอะไรที่ออกมาใหม่และน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ครับเขาแจ้งมาอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าในส่วนของการวัดแรงดันของโลหิตนะครับ จะแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ถ้ายิ่งแม่นยำนะครับ ก็ช่วย save ชีวิตของคนได้ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ครับถ้ามีข่าวใหม่ ๆ มานะครับ จะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ ครับในส่วนนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ